ตาสิไปท่งแน่นี่ หลบ หลบ ว่าไปอยู่บ่ บ่ไปเนาะ บ่ไปดอกเนาะ ไปบ่ ถ่าอยู่เฮือนนี่แหละ รออยู่บ้านนี่แหละครับ <laughs> หล่อเลยนะเนี่ย หล่อเป็นหนุ่มเลยนะเนี่ย โตเป็นหนุ่มเลยนะลูก ไปบ่ ไม่ต้องไปหรอกเนาะ เบิ่งตาไปท่งก่อน เป็นตื่นเต้น เคยออกมานา ไป ไปเบิ่งน้ำคันแทนำตา อย่าโดดเด้ อย่าโดดเด้ พี้มาโดดพี้มา ไป ไป น้ำคือแห้งวะ ไฮ่นี่ สิโดดติ สิโดดน้ำบ่ หึ มาลูกมา เลาะก่อนจั่งมาโดด โอ้ ข้าวพอใส่รับรวงแล้วตั๊วนี่แหม อาทิตย์หน้าใส่รับรวงได้แล้ว อย่าลงไปเด้อลูก โอ้ บักถั่วพุ้น ถั่วมีหน่อยเว้ย โอ้ ข้าวงามตัวนี้ บ่ได้มาหลายมื้อ ใส่รับรวงได้แล้ว ต้นเริ่มกลมแล้ว ต้นเริ่มกลมเริ่มใหญ่แล้ว เสียดายแต่ซุมเป็นโรคพู้นอยู่ส้นพู้น ซุมนั้น ได้ลูก ลัคกี้เพิ่งจะออกมานาวันแรก โอ้ย ไปแล้ว <laughs> เห็นว่าเคยออกมานา ตื่นเต้นติลูก เวลาตื่นเต้นติลูกติ พี้ มาข้างพี้ลูกมา อย่าลงไปย่ำข้าวเด้อ ฮั่วอีกเด้อนี่ ไฮ่นี่ นี่มันบอกข้าวเป็นโรคเหลืองๆ ครับ เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้ง นี่เวิ้งเหลืองๆ นี่ น้อยๆ ก็แม่นนี่ นี่ครับ นี่เหลืองๆ นี่เป็นโรคนี่ ผู้ใดมาหักต้นข้าวเนี่ย หักปลายข้าวนี่ น้ำไฮ่นั่นฮั่ว โอ้ นี่แม่ แห้ง ฮั่วอีกหม่องนี้ มื้อนั้นก็ขาดหม่องนี้ละ เห็นบ่ เป็นโรค โอ้ ข้าวเป็นโรค ลงน้ำแล้ว เป็นหยังลูก สิแมบน้ำติ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเด้อ ซึม นอนแล้ว นอนแมบน้ำแล้ว โอ้ แมบน้ำขี้ตมนี่นะ โอ้ย เดี๋ยวจั่งไปล้างคลองเอา เอาตามสบาย ตามสบายเด้อลูก โอ้ย เห็นน้ำเป็นบ่ได้เนาะเจ้านี่ เป๊ะแม่งหยัง แมงเต่า แมงตับเต่า หลายฮะ มากินใบอันนี้ กินใบหญ้านี่ หากินหญ้าจั่งซั้นตั๊ว อันนี้ก็กินหญ้าคือกันนี่ กินหญ้าว่ามันควายแม่นบ่ ไป ตาสิไปเลาะต่อได้บัดนี้ ไปบ่ เลาะน้ำบ่ทันแล้วเด้ลูก ไป ไปต่อไป จั่งไปแมบใหม่ไป ไปลงน้ำคลองพุ้น นี่ครับ ฮั่วบ่นี่ แม่นอีหลี ฮูนี่ฮูใหญ่เด้อ เดี๋ยวผมปิดก่อน จึ๊บ สอนน้ำจะไปย่ำเขาลูก เห็นน้ำแล้วแม่นมามโลด ใหญ่บ่ลูก ใหญ่บ่ ไปย่างย่างลูกย่าง มาเด้อ พี่ ฮอยหยังนี่ ฮอยหยังพาย่ำเขาวะ หมาหัวอะไรหนู วิ่งไปวิ่ง โอ้ ผักอันนี้ตัวนี้ ผักอันนี้พี่น้องรู้จักบ่นี่ นี่ ผักกระโตวานี่นะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเลย กินกับส้มตำ อร่อย อร่อย ปลา บ่ได้มีเวลาเฮ็ดเบ็ดมาใส่เลย ไปย่างลูกย่าง มา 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 เพิ่นบ่คุ้น โอ้ ปลา มีหอยด้วย มีหอยเชอรี่ด้วย หอยเชอรี่ มาพี่ลูกมา เย้ย น่ะ มีหัวนี่ตัวนี้ ไม่น่าล่ะ น้ำมันถึงแห้ง ตัดน้ำก่อนครับ บ่ได้เอาขากล้องมา เดี๋ยวผมตัดน้ำก่อน พี่ลงไปหยังล่ะลูก หืม ขึ้นมา ขึ้นมา อย่าไปย่ำเขา มาลูกมา โอ้ย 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 ไป ไป มา มาลูกมา กลับ ไป ไป หล่าลงไปหาปลาข่อนติ ย่างลูกย่าง ไป ไป ย่าง ย่าง เสียงหยัง หึ เสียงหยัง โอ้ อันนี้ก็ขาดตัวนี้ อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน ไป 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 กลับ กลับ ย่าง มาลูกมา เห็นน้ำบ่ได้ ให้มันโดดโลด ลงยองต้นข้าว สนุกเพิ่น นี่นะ ฮอยหยังวะมาหักใบข้าวนี่ นก อ้อ ไป กลับ กลับลูกกลับ ข้าวงามแต่ว่าเป็นโรค เสียดาย ไปไส ไปไส ไป มาลูกมา มาเด้อ กี่เด้อ โอ้ หมากเสาวรสคือบ่หล่นมามื้อนี่หน่วยหนึ่ง โอ้ย มันสุก หน่วยหนึ่ง มันสุกเนาะ เด้ หวานอยู่เด้อครับ ผมไปกินมื้อนั้นหวาน ทีแรกผมว่ามันสิเปรี้ยว หวานเด้อ ไปลูกไป โอ้ ฝุ่นหน่วยหนึ่งอยู่นะ โอ้ หน่วยใหญ่ด้วยนะนี่ เสาวรส หอมหวาน ไป กลับลูกไป ก็ใส่อันนั้นรับรวงได้แล้วครับนี่เขา ต้นมันกลมแล้ว อีกจัก 3-4 มื้อก่อน วันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ ผมอาจจะมาใส่รับรวง กลับบ้านลูก กลับบ้าน ไป โดดเร็ว โดด มาที่นี่ โดดลงไปเลย มุดเลย มุดเลย เออ <laughs> ได้ไม้ขึ้นมาพร้อมบัดนี้ เอาอีกวะ เอาอีกวะ โดดเร็ว โดด เอ้ย <laughs> เก็บเศษไม้ <laughs> เก็บเศษขยะขึ้นมาจากคลองติลูก เอาโดดอีกเร็ว เอาโดดอีก โดด เร็ว โดดเร็ว โอ้ย <laughs> โดด โดดให้เอฟซีเบิ่งเด้อลูก เอา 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 โดด <laughs> หาหม่องโดดดิ น่า หั่นละ นอนอยู่หั่นละ เย็นเย็น เย็นแล้วจั่งเข้าเมือ เย็นบ่ลูก ไป เมือเนาะบัดนี้เนาะ ไปลูกไป อยู่โดนบ่ได้ดอกเฮา ไป มา โดดเลย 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 โดดลงไปเลย เปิดน้ำไว้ก่อน ไหลบ่ น้ำไหลบ่ ไปลูกไป กลับบ้านได้ ไป กลับบ้านได้ กลับบ้านได้ ไป อย่าไปโดดทางพุ้นเด้อลูก มา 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 เอ้า โดดลงไปป่าเขาแล้วบัดนี้ เข้าตาเลยสิมุน ไป กา ไป คลานไปเลย บ่ต้องย่างหรอก คลานเอา เอา คลานไป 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 บ่ต้องย่างดอกมื้อนี้ คลานไป คลานไป คลานไปอีก คลานไปอีกลูกเร็ว ไป คลานไปให้มันฮอดพุ้น ซาเล้งเฮาพุ้นเร็ว ไป คลานไปต่อเร็ว เมื่อยแล้วบ่ หือ เออ คลานไปเรื่อยๆ คลานไปเรื่อยๆ ทหารครับ ทหาร ฝึกทหารครับ <laughs> ไป ไป ไปเรื่อยๆ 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 เมื่อยก็พัก ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พัก อื้อ หุยเล่ หุย เอ้า หุยเล่ หุย เอ้า คลานไปเรื่อยๆ ครับ ไป คลานไปเรื่อยๆ เร็ว เมื่อยแล้วติ หือ เมื่อยแล้วบ่ ไปต่อเร็ว ไหวบ่ลูก ไหวบ่ หือ ไหวบ่ หือ ไป ไปกลับบ้านไป ไปคลานไปเร็ว คลานต่อเร็ว คลานต่อ เออ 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 นั่นละ อู้ <laughs> เก่ง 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 อู้ย เก่ง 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 เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยก็ลุก เมื่อยก็ลุกแล่น ไป อู้ เก่งเว้ย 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 เอาให้มันฮอดซาเล้งเด้อ ไป <laughs> ให้มันฮอดซาเล้ง <laughs> ไปลูกไป มันฮอดซาเล้งจั่งลุก <laughs> ไปลูกไป ไป ลุกบัดทีนี้ไป ไป โอ้ บักหล่าแม่งอดทนเว้ย ตาอดทนบ่ไหวเลย ไปย่าง กลับบ้านแล้วครับ ลัคกี้จะกลับบ้านแล้วครับ กระโดดครับ จึ๊บ บอกเอฟซีนะ เอฟซี หนูกลับบ้านแล้วนะ ลัคกี้กลับบ้านแล้วนะครับ ครับ เพิ่นจะออกมานาเนาะครับ มาพามาเล่น นะ อัปเดตน้ำเปล่าให้พี่น้องเบิ่ง น้ำหลายเด้อครับ ขึ้นหลายกว่าชุดก่อนด้วย พุ้น ขึ้นฮอดเถียงนาเพิ่น ฝั่งพุ้น หลายคัก แต่ว่าก็ยุบลงหน่อยหนึ่งแน่แล้วล่ะ ฝนเซาตก น้ำบกก็ได้มาหว่านแหอีกแล้วครับ อย่าลืมติดตามเด้อครับเด้อ บ่โดนดอก เดี๋ยวก็บก คันฝนเบิดนี่ บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ปลาหลายแน่นอน พุ้นเห็นบ่ บ่อนเพิ่น โอ้ ปลาหยังวะ ปลาตองกายวะ ไปลูก ไปกลับเฮา เห็ดคือสิบ่ออกดอก คือเห็ด เห็ดปวก เห็ดปลวกคงไม่ออกหรอก เห็ดปลวก ไปลูกไป จีเอ้ย กลับบ้านแล้วลูก กระโดด ชึบ โอ้โห เก่งมากครับ ได้ง่าสีดา ผมจะเอาไปติดตาต้นอยู่เฮือน อันนี้พันธุ์ไทรแดง ต้นเฮือนเป็นพันธุ์ไทรขาว น้อยๆ กลับแล้วนะครับ บอกเอฟซีด้วย ลัคกี้กลับบ้านแล้วครับ ฝากติดตามลัคกี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ พาลัคกี้กลับแล้ว เอา ลงไปหยังอีก หึ กลับแล้วเด้อลูก ไปแล้ว สวัสดีครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ครับ ช่องของผมครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ พาลัคกี้กลับบ้านแล้ว